สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมา drip ตัวนี้กันครับ เป็นพีชโซจูของ Monster ผมใช้ตัวบด C2 ของ Timemore ครับ เอาละครับ ตอนนี้เราจะมาชิมกันแล้วนะครับว่า รสชาติแล้วก็ taste note จะเป็นยังไง พีชโซจูตัวนี้นะครับ ต้องบอกว่ามีกลิ่นที่หอมหวานมากๆนะครับ จะมีอมเปรี้ยวเล็กน้อยนะครับ เนื่องจากว่าเป็นกาแฟคั่วกลางนะครับ ตัวนี้สายคนที่ชอบกาแฟเหมือนผมนะครับ ก็คือกาแฟดริปหรือกาแฟอเมริกาโน่ไม่ควรพลาดนะครับ มาลองชิมได้ที่โฮมี่คาเฟ่นะครับ